สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องปาร์คอนิเมะนะครับนะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ ภายในป่าไผ่นะครับกูหยวนเนี่ยมองดูเซียวเหยียนที่ทำหน้าแบบกระด้างแล้วชำเลืองมองเรือนไผ่นะที่เงียบสงัดนั้นนะครับแวบหนึ่งกลับทำได้เพียงถอดถอนหายใจแม้แต่เขาซึ่งเป็นบิดาของควินเอ๋อก็ยังเห็นนางเนี่ยนะครับคอเคลียร์กับบุรุษหนุ่มคู่หนึ่งเนี่ยอย่างชิดใกล้ปานนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เจ้าได้เจอกับเสี่ยวเกวียนแล้วกำมังกูหยวนเนี่ยเหยียบย่างนะครับแสงจันทร์เนี่ยมาหาเซียวเหยียนก่อนถามนะครับด้วยเสียงเรียบเซียวเหยียนเนี่ยผงะเล็กน้อยรีรอนิดนึงจึงพยักหน้าอืมเจอแล้วข้ารู้สึกได้ถึงพลังงานแห่งสายโลหิตในกายเจ้าคิดว่าคงเป็นเสี่ยวเป็นเสี้ยวสุดท้ายของนะครับตระกูลเสี่ยวแล้ว กูหยวนเนี่ยจุปากนะครับกล่าวด้วยเสียงแบบสะท้อนใจเสี่ยวเกวียนกระทำได้ถึงขั้นนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยจริงๆเพื่อพิทักษ์เชื้อไฟในดวงสุดท้ายให้กับตระกูลเสี่ยวจึงครับยินยอมกลายเป็นสภาพนั้น เสี่ยวเหยียนยังเงียบงันนะครับเขามีหรือจะไม่รู้สุสานสวรรค์แห่งนั้นก็คือเรือนจำนะครับขนาดใหญ่ดีๆนี่เอง นะครับและพวกเสี่ยวเกวียนนะครับซึ่งเป็นร่างพลังงานก็คือนักโทษในนั้น แม้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตนะในรูปแบบหนึ่งนะครับนะแต่ก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับความโดดเดี่ยวนะครับเอกาย ผู้อาวุโสนะครับผู้อาวุโสกูหยวนหรือท่านบรรพชนไม่มีหนทางหลุดพ้น เสียงนะครับของเสี่ยวเหยียนเนี่ยเหม่อมองนะครับอยู่แบบว่า เหม่อมองเนี่ยอยู่นะครับขณะถามนะ อย่างน้อยข้าไม่มีความสามารถระดับนั้นเล่ากันว่าสุสานสวรรค์เป็นเจ้าจักรวาลยุทธคนหนึ่งเนี่ยสร้างไว้เมื่อนานมาแล้วใครจะทำลายกฎของที่นั่นเพื่อช่วยเสี่ยวเกวียนบางทีอาจจะต้องบรรลุถึงระดับชั้นนั้นกะมังกูหยวนเนี่ยสั่นหน้านะครับไปมาขณะเอ่ยถึงคำว่าเจ้าจักรวาลเสี่ยวเหยียนเนี่ยเห็นทีนะครับฝ่ายเเขาเรียกว่าเห็นอีกฝ่ายเนี่ยมีสีหน้าแบบสับสนเขตขั้นนี้เนี่ยเปรียบเสมือนสภาเขาเรียกว่าภาระนะครับอันหนักอึ้งที่กดทับบนจิตวิญญาณผลักดันให้คนในตระกูลกูเนี่ยทุกคนนะครับต้องถวายชีวิตเพื่อไปถึงจุดนั้น เจ้าจักรวาลยุทธเสี่ยวเหยียนเนี่ยปั้นหน้าเคร่งขรึมนะครับนะสิ่งมีชีวิตที่เกือบจะเป็นจะมีเพียงในตำนานชิ้นนี้เนี่ยช่างเรื่องรอยและยากจะจับต้องโดยแท้ ต่อให้เป็นกูหยวนซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดของมหาพิภพโต้ฉีนะครับเมื่ออยู่เบื้องหน้าคำว่าเจ้าจักรวาลยุทธยังต้องเคารพยำเกรงจากก้นบึ้งหัวใจ บนโลกนี้เนี่ยมีเจ้าจักรวาลยุทธดำรงอยู่จริงหรือ ได้ยินคำถามนะของเซียวเหยียนในกูหยวนเนี่ยกลับนิ่งเงียบ อึดใจให้ใหญ่เนี่ยค่อยพึมพำนี่ใครจะทราบได้บรรลุถึงระดับชั้นนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนเทพเจ้าทอดสายตามองดูมหาพิภพผืนนี้จากมุมสูงสิ่งมีชีวิตน้ำใดๆเนี่ยล้วนเป็นแค่มดมาแรงในสายตาพวกเขา นะครับ พวกเขาเสี่ยวเหยียนเนี่ยหรี่ตาเล็กน้อยนะครับแต่ไม่รู้ว่ากูหยวนเนี่ยกล่าวเช่นนี้มีเจตนาใดแค่พูดลอยๆหรือหมายถึงมีอยู่จริง ระหว่างเสี่ยวเหยียนคุ้นคิดกูหยวนเนี่ยกลับปัดมือนะไปมาพรุ่งนี้เนี่ยเจ้าต้องออกเดินทางแล้วเพิ่มความระมัดระวังด้วยอาศัยพลังฝีมือของเจ้าตอนนี้พวกผู้อาวุโสตระกูลกู่น่าจะไม่สร้างความลำบากใจแก่เจ้ามากนัก เพราะเรื่องของตระกูลหลิงเนี่ยฉะนั้นเนี่ยควินเอ๋อไม่อาจออกจากพิภพกูชั่วคราวเซียวเหยียนเนี่ยผงกศีรษะนะครับนะกล่าวว่าผู้อาวุโสกูหยวนคิดว่าเหตุการณ์ของพิภพหลิงเนี่ยคราวนี้เป็นภัยธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ สำหรับคำถามของเซียวเหยียนเนี่ยกูหยวนเนี่ยขมวดคิ้วเล็กน้อยเรื่องนี้พวกเราเองก็ไม่แน่ชัดข้าว่าสิ่งที่พวกเขาเนี่ยประสบต้องเป็นปัญหาร้ายแรงอย่างยิ่งส่วนที่ว่าเนี่ยฝีมือมนุษย์น่า ฝีมือมนุษย์น่าจะเป็นไปได้น้อยมากอย่างไรตระกูลหลิงก็เป็นกลุ่มอิทธิพลชั้นแนวหน้าของมหาพิภพใครจะคุกคามพวกเขาเนี่ยถึงขั้นนี้ต่อให้เป็นตระกูลกู่ก็ยากจะทำได้ แล้วถ้าตระกูลหุ่นเล่าเซียวเหยียนเนี่ยกล่าวเนิบๆตอนอยู่ในสุสานสวรรค์เซียวเกียเนี่ย เคยบอกนะครับว่ากูอ่าตระกูลหุ่นเนี่ยลี้ลับพิสดารแม้กระทั่งตระกูลเสี่ยวซึ่งเป็นคู่อริกับตระกูลหุ่นมานาน ก็ยังไม่กล้านะพูดว่าเข้าใจตระกูลลี้ลับระดับ ตระกูลเร้นลับนะครับตระกูลนี้เนี่ยเต็มร้อยพอฟังกูหยวนเนี่ยชะงักอึ้งก่อนส่ายหน้าอีกรอบคงเป็นไปไม่ได้เช่นกันตระกูลหุ่นเนี่ยบีบตระกูลหลิงเนี่ยถึงขั้นนี้ได้นะครับนะต้องระดมสรรพกำลังอย่างคึกโครมและต่อให้ตระกูลหุ่นเนี่ยมีความสามารถนั้นพวกเขาเนี่ยอยู่ดีๆนะครับจะอ่าจะไปเป็นศัตรูกับตระกูลหลิงเพื่ออะไรแม้หลายปีมานี้เนี่ยตระกูลหลิงเนี่ยเริ่มนะตกต่ำแต่ก็ไม่ใช่ใครๆจะข่มเหงโดยง่ายเซียวเหยียนเนี่ยพยักหน้าเล็กน้อยในใจยิ่งรู้สึกนับกังขาว่าเดิมหากไม่ใช่ตระกูลหุ่นเช่นนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มอิทธิพลใดที่ออกโรงคุกคามตระกูลหลิงถึงขั้นนี้หรือเป็นเพราะภัยธรรมชาติจริงๆนะครับ เอาละเรื่องพวกนี้เนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเจ้ามากนักหลังสืบทราบนะความจริงแล้วเนี่ยความจริงก็จะปรากฏเองกูหยวนได้โบกมือไปมาเรื่องสายตาไปที่เรือนไผ่อันเงียบสงัดกล่าวเบาๆอย่างอ่อนใจนอกจากนั้นเนี่ยอย่าลืมคำสัญญาที่รับปากข้าไว้สายโลหิตของควินเอ๋อเนี่ยสำคัญต่อตระกูลกู่มากหากเกิดความพลาดพลั้งเนี่ยอันใดต่อให้ข้าเนี่ยไม่ลงมือพวกตาเฒ่าบางคนก็จะต้องบันดาลโทสะแน่ ได้ฟังเช่นนี้เสี่ยวเหยียนเนี่ยอดกระด่างไม่ได้นะครับรีบผงกศีรษะด้วยรอยยิ้มแบบเจือนๆเอาละ นี่ก็ดึกแล้วเจ้าเนี่ยรีบพักผ่อนเถิดพรุ่งนี้เนี่ยยังต้องเดินทางแต่เช้าตรู่กูหยวนเนี่ยพยักหน้าพลางกล่าวอย่างแบบ ลางแบบเขาเรียกว่าลางค่อยๆนะครับเลื่อนแบบ เรือนล่างเนี่ยจวบจนมารายหายลับมองดูบริเวณที่กูหยวนเนี่ยหายลับไปเสี่ยวเหยียนเนี่ยถอดถอนหายใจเฮือกหนึ่ง นะครับนะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อแสงอาทิตย์เนี่ยสาดส่องจากฟ้าเนี่ยถึงแดนแดนดินนะครับนะ ที่กว้างโหใหญ่ไพศาลผืนนี้นะเทือกเขาที่สงัดงันมาทั้งคืนก็แปรเปลี่ยนเป็นสดชื่นคึกคักบนนภากาอากาศ เสียงเท้ารมมากมายเนี่ยแผ่ดังไม่ขาดสายเสี่ยวเหยียนกับควินเอ๋อเนี่ยเดินออกมาจากเรือนไผ่จากนั้นเนี่ยเหินทะยานออกนอกเทือกเขานะครับเมื่อทั้งสองเนี่ยมาถึงที่แห่งนี้ บนน่านฟ้าของที่แห่งนี้นะครับมีเรือเหาะขนาดใหญ่หลายลำเนี่ยลอยคว้างกลางอากาศเมฆดำนะอบอวลโดยรอบร้องคำรามแบบรั่นครึ้ม ปรากฏตัวกลางฟ้านะครับเซียวเหยียนเนี่ยกวาดมองตามรอบนะครับเขาเรียกมองรอบทิศกับเห็นเงาร่างคุ้นตาจำนวนมากทั้งนะครับหลิงเควียนนะครับเรียกว่าหลิงเควียนนะครับนะ หลินเควียนหลินเควียน หลินซิ่วนะครับยอดฝีมือรุ่นหนุ่มของตระกูลกูก็อยู่ด้วยนะครับก็อยู่ตรงนี้แต่เมื่อหลายคนนี้นะครับเห็นเขาเนี่ยในตากับฉายแววลุกลี้ลุกลนนะครับนะแบบมีความหวาดกลัวนะครับอย่างเห็นได้ชัดเวลานี้เนี่ยพลังฝีมือเซียวเหยียนสูงขึ้นพรวดเดียวถึงระดับวีรชนแปดดาวขั้นสุดนี่ทำให้พวกเขาเนี่ยตระหนักชัดยามอยู่เบื้องหน้าเซียวเหยียนพวกเขาไร้ซึ่งคุณสมบัติเหิมเกิมรำพองนะครับเพราะตอนเซียวเหยียนเนี่ยยังอยู่ที่ระดับนะครับวีรชนห้าดาวก็สยบกูเหยาที่อยู่นะครับ ระดับวีรชนเนี่ยแปดดาวได้แล้วภาษาอันใดกับตอนนี้ที่พลังฝีมือเนี่ยเพิ่มขึ้นมากโขในบรรดารุ่นหนุ่มสาวของตระกูลกู่ที่พอจะท้ารบกับเซียวเหยียนตอนนี้ได้เกรงว่ามีเพียงควินเอ๋อและกู่ชิงหยางไม่กี่คนเท่านั้น ขณะเซียวเหยียนเนี่ยกวาดมองพลันรู้สึกได้ถึงสายตาจดจ้องคู่หนึ่งนะครับยามนั้นเนี่ยกอกตาเล็กน้อยก่อนหยุดนิ่งบนยอดภูเขาลูกหนึ่งไม่ไกลตรงนั้นเนี่ยเงาร่างสายหนึ่งเนี่ยหยัดยืนต้านลมเรือนผมสีดำเนี่ยขาวนะระบุชัดเจนถึงฐานะของเขามิใช่ใครอื่นก็คือกู่เหยาที่เคยพ่ายยับในมือเสี่ยวเหยียนเมื่อครึ่งปีก่อนนะครับนะ สายตาของทั้งคู่เนี่ย บรรจบกันนะครับกลางอากาศหน้าแปลกที่มิได้นะครับ เราเรียกว่าปะทุสะเก็ดไฟนะครับอันร้อนแรงออกมากูเหยานั้นถึงกับผงกศีรษะนับเนิบให้เสี่ยวเหยียนด้วยความแบบ ให้ด้วยซ้ำนะครับเหมือนว่าเป็นความเคารพนั่นเองนะครับนะ สำหรับกิริยากูเหยานะครับที่แสดงให้เห็นไมตรีเล็กๆนะเล็กๆน้อยๆนะครับเสี่ยวเหยียนเนี่ยตะลึงมึนงงก่อนพยักหน้ายิ้มตอบ พินิจจากท่าทีชัดเจนว่ากูเหยาเนี่ยได้ก้าวออกจากเงามืดของความปราชัยในวันนั้นเรียบร้อยแล้วบุรุษหนุ่มที่ก่อปฏิปักษ์ด้วยพรสวรรค์เช่นเขานะครับย่อมถูกตระกูลกู่เนี่ยอบรมบ่มเพาะอย่างหนัก ภายหน้าศักยภาพเนี่ยไม่ธรรมดาสามารถคบหากันได้ นะครับลดทอนภัยแฝงลงส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างไรก็เป็นเรื่องดีสำหรับเสี่ยวเหยียน นอกจากนั้นเนี่ยแม้กูเหยามีจิตนะครับเป็นปฏิปักษ์เนี่ยนะครับหรือว่ามีจิตเขาเรียกว่าจิตปฏิพัทธ์นะครับต่อควินเอ๋อแต่ก็นับว่าเป็นคนรู้จักปล่อยวางคู่หนึ่งอุปนิสัยเช่นนี้ถือว่าผ่าเผยจริงใจ คอยหลังผู้คนเนี่ยรุดมาถึงบริเวณนี้มากขึ้นนะครับ ในเรือรบเนี่ยกลางฟ้ามีเสียงเป่านะครับเขาเนี่ยดังขึ้นแสดงว่าเริ่มส่งพวกเขาเนี่ยออกจากพิภพกู่แล้ว เสี่ยวเหยียนเนี่ยขณะเสี่ยวเหยียนเนี่ยร่ำลาควินเอ๋อนะครับเงาร่างสายหนึ่งเนี่ยกลับเหยียบอากาศมาหาพอกวาดตาพบว่าเป็นเหยาซิงจี้นะครับนะของตระกูลกู่ไอ้ของตระกูลเหยา เราเรียกว่าเหยาซิงจี้ของตระกูลเหยายามนั้นเนี่ยอดนะครับนะขมวดคิ้วไม่ได้มีธุระอะไร สำหรับเหยาชิงจี้นะครับคนนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่ถูกชะตานักฉะนั้นเนี่ย นะครับคือแบบ ไม่ให้ความเกรงใจเหมือนกับที่แสดงต่อคนอื่นๆนะครับนะ ท่าทีเฉยเมยของเซียวเหยียนเนี่ยทำให้เหยาชิงจี้เนี่ยเบปากนะครับนึกฉุนขึ้นมานะครับอยู่บ้างแต่ติดที่พลังฝีมือเซียวเหยียนตอนนี้เนี่ยจึงไม่กล้ากล่าววาจานะครับประชดประชันอันใดนะครับเพียงดีดนิ้วทีหนึ่งบัตรหยกสีเขียวได้นะครับใบหนึ่งเนี่ยก็ลอยลิ้วไปทางเซียวเหยียนนี่เป็นเทียบเชิญงานพิธีของตระกูลเหยาอย่าเพิ่งขมวดคิ้วอาจารย์เจ้าจะต้องการมันเขารู้ว่างานนี้เนี่ยหมายถึงสิ่งใดไม่ว่าเขาเนี่ยจะมีความคับแค้นใจต่อตระกูลเหยาหรือไม่แต่เชื่อเถอะเขาจะมาแน่นอน รับสารหยกสีเขียวนะไว้เนี่ยเซียวเหยียนเนี่ยจ้องหน้านะครับเหยาชิงจี้เนี่ยชั่วขณะกลับมิได้ส่งคืนนะครับแต่เก็บลงแหวนบรรจุจากนั้นเนี่ยประสานมือต่ออีกฝ่ายนะครับนะ ขอบคุณคราวนี้เนี่ยไม่ได้ประชันวิชาปรุงโอสถกับเจ้านะครับนะหวังว่าคราวหน้าจะมีโอกาส เหยาชิงจี้เนี่ยกำหมัดแน่นจากนั้นเนี่ย ภูนะครับเขาเรียกว่าภูเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องบอกว่าจากนั้นเนี่ยไม่พูดภาพนะครับทะยานร่างเนี่ยขึ้นเรือเหาะลำหนึ่งอย่างรวดเร็ว นะครับเห็นเหยาชิงจี้เนี่ยผงะไปเสี่ยวเหยียนเนี่ยตกสู่นะครับห้วงคนึงไม่ว่างานพิธีของตระกูลเหยาที่ว่านี้คือสิ่งใดอย่างไรก็นำครับนำกลับเนี่ยไปให้อาจารย์ก่อนส่วนจะไปหรือไม่ไปก็สุดความนะครับสมัครใจของอาจารย์ควินเอ๋อเนี่ยได้เวลาแล้วข้าต้องไปแล้วเสี่ยวเหยียนเนี่ยหันมาบอกนะครับควินเอ๋อเบาๆถนอมตัวด้วยควินเอ๋อเนี่ยยิ้มกล่าวนะครับกล่าวแต่เสียงอ่อนโยนเสี่ยวเหยียนเนี่ยพยักหน้าจากนั้นเนี่ยไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีคำว่ารำไรนะครับพอโบกมือก็หมุนตัวทันควันกลายเป็นแสงนะครับสายหนึ่งเนี่ยพุ่งปาดขึ้นเรืออย่างงดงามสง่าก่อนหายรับไปภายใต้สายตาจับจ้องของหญิงรักเห็นเงาหลังเซียวเหยียนเนี่ยรารับควินเอ๋อเนี่ยถอนหายใจอย่างซึมเศร้า ฟูดฟูดหลังผู้คนนะขึ้นเรือเหาะมาขึ้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าขึ้นเรือเหาะมา หมดแล้วหรือว่ามากขึ้นเนี่ยเสียงเป่านะครับนะเขาเนี่ยแผ่ดังอีกรอบตามด้วย พยับหมอกนะครับป่วนปั่น เรือเหาะค่อยๆแบบเคลื่อนขยับสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นกลุ่มเมฆสีดำทะมึนนะครับชักนำเสียงกระหึ่มเหินพุ่งไปยังทางออกนะครับของพิภพกู่ด้วยความเร็วสูงท่ามกลางสายตาแบบส่งมากมายนะครับตามส่งเนี่ยมากมาย ใจกลางเมืองกู่เซิ่งนะครับนะผิวน้ำทะเลสาบเนี่ยที่ใสกระจ่างผิวกระเพื่อมเป็นรอบแสดงแสงแดดเนี่ยบนท้องฟ้านะครับนภาเนี่ยสาดส่องลงมา สะท้อนลำแสงนะแสบตาเป็นสายๆฟิวทันใดนั้นเนี่ยผิวน้ำสั่นกระเพื่อมรุนแรงนะตามด้วยรอยแยกเนี่ย ห้วงมิกิเอ่อห้วงอากาศนะขนาดมือถือมาเนี่ยสายหนึ่งเนี่ยค่อยๆเปิดกว้างจากเวหาและหลังจากการปรากฏขึ้นนะของรอยแยกเงาร่างสายแล้วสายเล่าเนี่ยโผล่พรวดออกมาจากนั้นสุดท้ายเนี่ยตกลงเหนือผืนดินโดยรอบชั่วขณะสั้นๆเมืองที่สงบเงียบพลันนะครับเขาเรียกว่าตะเบงเซ็งเซ่เหมือนว่ามีคนเนี่ยพูดคุยกันหนักขึ้น เกิดเสียงดังกันแหละเซียวเหยียนเนี่ยพุ่งถลาออกจากรอยแยกนั้นนะครับเช่นกันสุดท้ายเนี่ยปรากฏ ขึ้นนะครับเหนือสิ่งปลูกสร้างแห่งหนึ่งสายตาเนี่ยกวาดสำรวจรอบทิศกลับไม่รอคนของตระกูลกู่เหล่านั้นเนี่ยมาทักทายเหินปาดไปยังประตูนะครับเมืองทันที กับพฤติการของเซียวเหยียนนะครับคู่แข่งกล้าตระกูลกู่ราวกับไม่รับรู้กันนั้นไม่มีใครเนี่ยออกโรงยับยั้งปล่อยให้เขาเนี่ยทะยานออกนอกเมืองตามลำพังและรับตาไปในที่สุด โรดแล่นนะครับออกจากเมืองโดยปราศจากอุปสรรคเซียวเหยียนเนี่ยค่อยแบบลอยตัวกลางฟ้ามองดูเส้นสีเขียวนะครับที่ยาวเหยียดสุดเขาเรียกสุดตาเนี่ยอดถอนหายใจเฮือกใหญ่ไม่ได้ แม้ในพิภพกู่นะครับจากกว้างใหญ่ไพศาลนำซ้ำเนี่ยพลังงานยังหนาแน่นกว่าโลกภายนอกแต่ไม่ทราบนะครับเพราะเหตุใดเซียวเหยียนมักรู้สึกว่า อยู่ในทวีปมัชฉิมเนี่ยยังอิสระเสรีกว่า ถ้าถัดจากนี้เนี่ยก็เร่งเดินทางกลับหอคอยดาวตกเซียวเหยียนเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยนานนักเขาเนี่ยจำแนกทิศทางแล้วเสร็จ กายลากเป็นแสงรุ้งนะครับเส้นหนึ่งเนี่ยพุ่งฉิวไปทางขอบฟ้านะครับ ทิศเหนือพริบตาเดียวเนี่ยหายวับไม่เห็นเงาเส้นทางรัดจากนี้เนี่ยเซียวเหยียนนะครับหยุดพักกลางทางน้อยมาก ด้วยเหตุนี้หลังการตะบึงสุดชีวิตบวกกับเปลี่ยนมาใช้นะครับรูหนอนเนี่ยหลายค่าเวลาประมาณห้าวันเขาก็เข้าใกล้นะครับอาณาเขตของหอดาวตกแล้ว หลังเข้าสู่เขตพื้นที่นะครับของหอดาวตกเซียวเหยียนเนี่ยรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายนะครับของผู้แข็งกล้าเนี่ยนะครับนะโดยรอบเพิ่มมากขึ้นจากอดีตอย่างชัดเจนระหว่างนะครับ ระหว่างที่แบบเรียบผ่านเมืองสำคัญหลายแห่งเนี่ยถึงขั้นมีผู้แข่งกล้าระดับวีรชนสองดาวถึงสามคนเนี่ยนะครับสองสามคนเนี่ยนั่งประจำการที่ นี่ต่อให้นะทอดตาเนี่ยทั้งทวีปมัชฉิมเนี่ยยังนับว่าทุ่มทุนไม่เบาแต่เซียวเหยียนเนี่ยตระหนักดีมีเหยาเฉินเป็นเป้าหน้านะครับเขาเรียกเป้าหน้าร้านเนี่ยอันเขาเรียกว่าโอ้โห มะรังนะครับมะรังมะเลืองเหมือนว่าเฟื่องฟูหรือร่ำรวยนะครับนะแล้วก็เป็นหน้าเป็นตานะครับ ใครจะเชื้อเชิญผู้แข่งกล้านะครับเหล่านี้เนี่ยมาเป็นผู้ช่วยมิใช่เรื่องยากเพราะเนื่องจากชื่อเสียงเหยาเฉินเนี่ยเป็นถึงนักปรุงโอสถนะครับระดับสูง นะครับนะ อ่ะเมื่อเมืองต่างๆที่อยู่ในสังกัดนะหอดาวตกเสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่ได้หยุดแวะเช่นกันเขาเนี่ยตรงดิ่งไปที่หอดาวตกทันทีด้วยเหตุนี้เนี่ยประมาณครึ่งวันก็รุดถึงเทือกเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของหอดาวตกแล้วจากนั้นเนี่ยกลายร่างเป็นเส้นแสงพุ่งเข้าห้วงมิตินะครับซึ่งเป็นที่อยู่ของหอดาวตกในอาณาจักรมาอาณาจักรดาวเนี่ยบรรดาเขาเรียกบรรยากาศนะครับผาสุกร่มเย็นแม้ขนาดนี้เนี่ยขนาดพื้นที่ของที่นี่นะครับไม่อาจเทียบเทียมห้วงมิติของตระกูลกู่นะครับแต่นับว่าใกล้เคียงกับเมืองใหญ่เมืองหนึ่งต่อให้บรรจุคนสิบกว่าเขาเรียกสิบกว่าหมื่นเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะครับนะ อ่าต้องแบบว่าต้องบอกว่าตอนนี้นะครับโอ้โหแบบ คือช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับคือแบบพูดไปน้ำลายมันก็พุ่งไปนะครับนะคือเหมือนว่าน้ำเอ่อน้ำเนี่ยคือแบบเรากินน้ำเยอะนะครับจนแบบโอ้โหเขาเรียกว่า ยังไงดีอะปะน้ำเขาเรียกว่าปากคอเนี่ยมันเขาเรียกว่ายังไงดีอะเหมือนว่ามันชุ่มชื้นนะครับนะก็เลยแบบทำให้แบบว่าไม่ประติดประต่อนะครับบางทีพูดไปเนี่ยเหมือนโอ้โหพูดไป น้ำลายพุ่งไปอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออภัยแล้วกันนะครับอาจจะไม่ค่อยแบบได้อรรถรสเท่าไหร่เดี๋ยวว่ารอบหน้ามาแก้ให้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ